สวัสดีค่ะ วันนี้อู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะ มีอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งผลงานนะคะ มาให้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้ก็คือจะเป็น6ล้อรุ่นกลางนะคะ เรามาดูรายละเอียดกันนะคะ ว่าคันนี้ มีสเปคช่วงล่างยังไงนะคะ คันนี้จะประกอบไปด้วยคานหน้านะคะ แล้วก็เพลาท้ายของ Isuzu 118นะเพลาข้างนะคะ เกียร์ Toyota 3L สโล Toyota 5L นะคะ ชุดแหนบ 7 เซน สำหรับวันนี้นะคะก็ทำการส่งมอบที่ จังหวัดสุโขทัยนะคะ ที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะคะ ระยะทางการเดินทางก็คือ 440 กิโลเมตรนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้รถอีแตนดีๆ ไว้ใช้งานนะคะ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะคะ ทักกันเข้ามาได้ที่ Facebook นะคะ อู่โชคอนันต์ รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมิ หรือ อีกแฟนเพจนะคะ อีแตนโชคอนันต์นะคะ หรือเบอร์โทรนะคะ สอบถามเข้ามาที่เบอร์โทร 091-018-7005 และอีกหนึ่งเบอร์โทรคือ 087-874-2040 ฝากให้ชมนะคะ อีกหนึ่งผลงานดีๆนะคะ ที่เราภูมิใจและตั้งใจนำเสนอนะคะ ขอบคุณมากค่ะ